สวัสดีครับ นี่วันนี้หนูพีพี มาถ่าย รีวิวสวน ให้ชมนะครับ ดูครับโอ้สวนมีทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับต้นมะปรางครับ นี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นี่กอไผ่ครับ นี่ดูน้องพีพีนะครับ นี่น้องพีพี พีพีหนูพีพี บักพีพี Channel ไปถ่ายถ่ายถ่ายเร็วไปไป ถ่าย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  บักพีพี Channel นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มาดูดูต้นหม่อนไหม ต้นหม่อนต้นหม่อนต้นหม่อนน้องพีพีนะครับ ครับ อืมครับโอ้ยดกมากเลยนะครับ ดูครับโอ้ มีมีดกกว่านี้ป่ะครับอืมมีดกกว่านี้ป่ะ นะครับต้นเล็ก ๆ นะครับ อืม สุดเลยครับผม เห็นไหม นี่ต้นผงชูรสนะครับ ครับ ใครที่หลงเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้น้องพีพีหน่อยนะครับ นี่ครับ น้องพีพีครับ พีพีนะครับ ครับครับ พีพีมาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วมาทางนี้ นะครับนี่โอ้นี่อีกต้นนะครับ ดกมากเลยนะครับ พี่มาทางนี้พี่พี พี่พี่มาทางนี้เร็ว มาทางนี้มาทางนี้ นะครับ เห็นไหมเห็นไหมตุ๊กตาไม้ไผ่ไหมเห็นตุ๊กตาไม้ไผ่ไหม เห็นตุ๊กตาไม้ไผ่ไหมไปถ่ายเอาหน่อย เห็นไหมนั่น ดูทางด้วยดูทางด้วยไปถ่ายเอาเร็วถ่ายเอาไม้ไผ่เร็ว เห็นไหมตุ๊กตาไม้ไผ่นะ ถ่ายเอาเร็ว มามาถ่ายเอาเร็วมาถ่ายเอาเร็ว มาถ่ายเอาเร็วเร็วเร็ว อืมเห็นไหมนี่นี่ตุ๊กตาไม้ไผ่เนี่ย เห็นไหม <laughs> ถ่ายเอาเร็ว สวนป่าไผ่หนูพีพีนะครับ บักพีพี Channel นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ครับ ไผ่กิมซุงนะครับ พอได้กินได้ขายครับ ครับ